อ่ะมาดูกันต่อครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับนี่คือฟิลิเป้ซูซ่าครับ หนุ่มจากเซาเปาโลบราซิลครับนักสู้วัยยี่สิบสองปีณขณะนั้นครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ โอ้ขาบูตัวจริงครับคนนี้
สำหรับรายนี้ครับใครไม่เคยเห็นเขาต่อยนวมเล็กวันนี้ได้เห็นแล้วครับ ดีกรีนี่โอ้โหถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเฟเธอร์เวทของประเทศไทยเลยครับขุนเข่าคำชะโนดโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ป นักชกคนเก่งจากจังหวัดอุดรธานีครับ
ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้าส่วนสูงใกล้เคียงครับน้ำหนักห้าสิบเก้ากิโลกรัมก็เป็นเปรตที่ แหม่เบ่งขึ้นมานิดหน่อยครับโยธินอายุยี่สิบแปดกับยี่สิบสองครับประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องถามโยธินเนี่ยเกินร้อยครับขณะที่ฟิลิปเป้นี่ก็ สี่สิบห้าสิบไฟแล้วล่ะครับในเมืองไทย
เดินปรีเข้าหาตามสไตล์เลยครับฟิลิเป้ซูซ่าครับ
โอ้น่าสนใจคู่นี้เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ
กับปันซ้ายนี่เกร็งไว้นั่นเลยครับฟิลิเป้โอ้โหแต่ว่าโยธินครับความพลิ้วกับหักศอกครับ
อืม นี่ครับอาวุธอันตรายอย่างหนึ่งของโยธินที่หลายคนไม่ค่อยทันระวังก็คือศอกครับ ทุกคนคิดว่าโอ้
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่เฉพาะเข่านี่เลยครับเจอเกี่ยวก้านคอไปบีเซครับ
โอ้ตาลอยเลยนะครับซูซ่า โอ้โหสวยงามครับ
โอ้โหแต่ถ้าคิดจะมาเล่นเชิงกับ โยธินเนี่ยอาจจะคิดผิดเลยครับฟิลิเป้ครับจะมาเล่นเชิงเล่นฝีมือ
อ่าคิดว่าแหมโยธินจะมาตีเข่าครับที่ไหนได้ครับ โอ้ยังวืดอยู่ครับฟิลิเป้ อ่ะวงใน เสียบไปครับโยธินอ่ะซูซ่าก็ตีสู้นะครับ
โอ้ดูจังหวะไล่แขนครับ ซูซ่านี่ก็ถือว่าไล่แขนเป็นเลยครับ อืมมาเลยครับแข้งขวาสูงเป็นขวาหน้าเลยครับ
อืมยังจั่วลมอยู่เลยครับซูซ่าโอ้โยธินหลอกแยบขวาครับ นี่ครับ โอ้ซูซ่านี่ยังจับจังหวะของโยธินไม่ถูกครับ
แกคงไม่รู้จะระวังอาวุธอะไรครับศึกษามาบอกว่ามีเข่าแต่ก็โดนแข้งครับ
โอ้โหช่วงนาที กว่าๆนี่กลายเป็นโยธินโชว์เลยครับเลือกเลยครับเนี่ยครับ
มีศอกเหมือนกันครับฟิลิเป้
ถีบสุดขึ้นอีกแล้วโอ้ต้องยกกาดสูงเลยครับซูซ่าครับ โอ้เจอจิ้มขวาอีกแล้วครับเนี่ยหมัดขวาหน้าออกดีมากครับโยธิน มีทั้งต่อยกระแทกแย็บมีทั้งอัปเปอร์คัตครับ
เนี่ยโอ้โหแกยับเป็นมวยสากลเลยครับยับขวาครับแล้วก็เตะขวา ยับ
โอ้นี่เห็นอย่างนี้นี่เป็นมวยซ้ายนะครับโยธินครับ
ยับขวานี่ทำลายจังหวะของฟิลิเป้ซูซ่าได้พอสมควรเลยครับ จะมาเล่นวงในกับโยธินนี่อาจจะเหนื่อยหน่อย งัดศอกเลยครับศอกขวาครับ อืมมาเลยครับศอกขวา
โอ้ซูซ่ายังจับจังหวะอ้าวได้หมัดซ้ายมาทีครับรัดในจะตีไหม วงในก็ยังตีได้ไม่ถึงกับถนัดถนีเท่าไหร่ครับ จะตีกับโยธินก็มีโต้ครับ
อืมก็ถือว่าทำได้ดีครับชุดนี้ฟิลิเป้หมดยกซะก่อน
โอ้โหยกแรกนี่ ถือว่าสูสีใกล้เคียงครับแต่ดูจังหวะนี้ดีๆครับ โอ้โหเข้าเต็มทัดดอกไม้ครับ
มีวูบวาบครับ กระเด็นออกไปไกลเลย
โอ้โห แต่ดีว่าแกใจเย็นนะครับโยธินแกไม่เร่งไม่รีบครับเก๋าประสบการณ์ครับ
แล้วดูเข่าวงในครับ นี่ยับขวาเข้าหน้าอัปเปอร์คัตขวา โอ้ดูการดึงหลบของโยธินครับ อือหือลูกนี้กระทุ้งสวยครับฟิลิเป้ซูซ่าตามด้วยเข่ายัดไส้
อ่ะว่ากันต่อยกที่สองครับ โยธิน เอฟ เอ Group ครับกางเกงดำครับกับฟิลิเป้ซูซ่าจากบราซิลครับกางเกงขาว ระวังงัดศอกนะครับซูซ่าครับพยายามจะรัดตีวงในครับโยธินเคลียร์แล้วก็มีหมัดขวาตาม
โอ้ดีครับหมัดชุดนี้ของโซซ่าครับ เข้ามาตีเข่า โอ้จังหวะกระชากลูกนี้ทำได้ดีครับเปิดตัวดีครับฟิลิเป้ซูซ่ายกนี้แต่ว่าเจอศอกอีกแล้ว
โอ้ จังหวะก้าวแล้วหักศอกได้ทำได้ดีครับโยธินดูครับ แบบนี้ไม่ตีแบบนี้ไม่มีได้เปรียบโยธินนะครับ
อืมถีบจิกๆครับถีบไปที่หน้าท้อง ยับขวาโอ้แข้งขวามาอีกแล้วครับ
กาดต้องไม่ตกเลยนะครับซูซ่าครับเอาตีอ่ะโยธินก็ตีคืน คนละทีครับอ่ะใครจะแหลมใครจะคมกว่ากันครับ
แม่ดูแล้วกลับกลายเป็นว่าซูซ่าต้องมาสู้ในนะครับถึงจะสูสีครับนอกนี่อาจจะโดนโยธินครับ
โอ้เปลี่ยนยุทธวิธีเลยครับซูซ่าครับ คือนายเองก็ยังไม่ถึงกับได้เปรียบชัดเจนนะครับ แต่ก็ทำได้ดีขึ้นครับซูซ่ายกระดับเกมตัวเองได้ดีขึ้นครับเอารัดมาตีได้ไหมครับ
อืม โอ้แกระดมตีครับไม่ต้องหาจังหวะไม่ต้องแต่งตัวนานเลยครับซูซ่า
ไม่สนเหลี่ยมไม่สนเชิงแล้วโอ้ยโดนศอกอีกแล้วโอ้โอ้ยงัดอีก
อื ม ออกเลยครับแม่กระเด็นออกไป
งัดศอกอีกที โอ้ฟันเพลินเลยครับโยธิน
ทั้งซ้ายทั้งขวาครับศอกโยธินครับจิ้มขวาเตะขวาสูงอีกทีโอ้ชุดนี้ครับชุดนี้โดนเยอะครับฟิลิเป้ซูซ่า
โอ้มีขาสั่นเหมือนกันนะครับซูซ่าต้องต้องกลับมาวงในครับ โอ้วงในนี้กลายเป็นซูซ่าทำได้ดีเลยครับ
นี่ครับแวบเดียวไปเล่นวงนอกนี่โดนไปหลายชุดครับอ้าวซ้ายเนี่ยขวาลำตัวดีเกี่ยวไว้จะต่อยขวาลำตัวอีก
โอ้กลายเป็น <laughs> เข่านี่กลายเป็นของซูซ่าครับแต่วงนอกนี่เป็นของโยธินครับ โอ้โดนขวาอีกแล้วครับ
อ้าวเหวี่ยงครับลูกนี้ยังไม่ล้ม ฮุกขวาดีครับซูซ่าครับแทงเข่าซ้าย
โอ้จะหักศอกยังติด
อืม
โยธินอยู่ครับ
โอ้เรื่องวงในนี่โยธินสู้เลยครับ
โอ้แปลกดีครับโยธินไม่ค่อย เล่นวงในครับวันนี้ครับพยายามจะ โอ้สะบัดทิ้งไปอีกครับ โอ้ที่ บริเวณ ขอบตาด้านซ้ายโยธินเนี่ยปลายคิ้วเหมือนจะมีเลือดนะครับ
เนี่ยครับซูซ่านี่ก็แดงมาแล้วครับ
ซูซ่าก็แตกครับโอ้ย ศอกคมทั้งคู่ครับเอาเททิ้งไปอีก
แต่ดูเหมือนว่าซูซ่านี่เลือดจะไหลเยอะเลยครับศอกมาเลยครับโยธินครับศอกขวา วงในดันแขนหมดยกซะก่อ้น
โอ
โอ้โหซูซ่านี่กลางปีเลยครับมั่นใจว่าทำได้ดีครับ
นี่ดูภาพช้าก่อนครับ คือต่อยได้แต่ก็ ติดบล็อกครับวงในถือว่าทำได้ดีเลยครับซูซ่าครับแต่โยธินก็มีตีสู้ครับ อืมวันนี้นี่ถือว่าทำได้ดีกว่าเลยนะครับซูซ่าครับเฉพาะเพลงเข่าเนี่ยครับ
นี่เกี่ยวไว้ครับจิ้มขวาไม่โดนครับแต่ว่าตวัดขวาขึ้นนี่ซูซ่ารู้ทันเลยนะครับยกกาดซ้ายสูง
โอ้ต่อยลำตัววืดอืมศอกก็วืดไหมครับโยธิน ค่อยๆเลาะเข้ามาแล้วฟันครับ
โอ้โหโปกวาสลินครับน่าจะประมาณเศษสามส่วนสี่กระปุกเลยครับ ควักทีเดียวนี่หายวูบเลย
ยกสุดท้ายครับยกที่สามยกตัดสินครับโอ้ลุยแหลกแน่แล้วครับซูซ่าครับ
แหมคงรู้เลยครับอยากจะเล่นวงในกับโยธินเลยนะครับ มั่นใจว่าทำได้ดี อื้อหือศอกมาให้อีกแล้ว
นี่ครับ โอ
เหวี่ยงครับ
้ คือพยายามจะตีครับแต่โยธินยังมีเหลี่ยมอยู่ครับ
โอ
งัดโอ้ยเจ้อศอกเข้าไปหน้าสะบัดดีครับซูซ่า
ย แหมวัสลงวัสลินนี่กระจายไปหมดแล้วเลยครับ
โอ้ต้องรัดให้อยู่นะครับจะไปรัดตีเข่าโยธินนะครับ
เดินหน้าเหมือนเดิมครับซูซ่า แทง ซูซ่านี่ยกเร็วกว่าครับยังติดครับคนละแข้ง
โอ้ปาก
ฮุกขวา
ปากนี่เลือดกบปากไปแล้วครับซูซ่าครับ เอาพยายามจะต่อยซ้ายลำตัวรัดมาตีได้ไหม คือตีแบบเหน็บเหน็บนะครับซูซ่า
ไหล่แขนตีคนละที
โยธิน
จะหักศอกครับ พูดมาตี
คือจังหวะการตีเนี่ยซูซ่าชิงจังหวะตีก่อนได้เปรียบตลอดนะครับ แต่พอตีไม่เป็นเนื้อเป็นหนังกรรมการก็ต้องแยกออกนะครับ
โอ้โหกลับกลายมาท้าโยธินดวลเข่าเลยแล้วครับนี่ครับยกตียกเหน็บไปเรื่อยครับ
โอ้อาศัยบทไปเรื่อยๆครับยูซูซ่าครับแต่โยธินเนี่ยอย่าหมดนะครับ
ดันตีครับสวยซูซ่าก็มีโต้ กระชากมาครับโอ้โหแต่ว่าแกรัดแน่นจริงๆ
โอ้โหเป็นอนาคอนด้าครับซูซ่า โอ้จิ้มขวาครับโยธินเอาซูซ่ารัดอีกแล้วครับโอ้กลายเป็น ซูซ่ามาแย่งงานโยธินครับ
โยธินตอนนี้ก็เลือดก็เริ่มไหลมาแล้วครับคิ้วซ้าย เข้ามาไล่แขน ดันตี
โอ้โหซูซ่านี่ทั้งคิ้วทั้งปากครับโอ้โห เลือดเปรอะไปหมดนะครับ
โอ้โหถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ครับเจอแข้งขวา
เอาเอาครับโอ้ยต้องระวังเนี่ยครับระยะประชิดเนี่ยแกฟันศอกดีครับโยธิน เตะซ้ายหลุดก็ขวาก็หลุดดีครับซูซ่า แกตั้งใจมากไปหน่อยครับจะคว้าคอตีคิดว่าวงในเนี่ยตัวเองแข็งแรงกว่าครับ
แต่แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายครับอืมลูกนี้แข้งขวาหลุดไปนิดเดียว
ยิ้มเขินๆครับโยธินเตะหลุดอีกแล้วซูซ่ารัดมา คือรัดมาไม่ได้เปรียบครับจังหวะนี้ ครบสามยกครับโอ้ถือว่าสูสีเลยครับ
โอ้โหเป็นเกมที่ถือว่า ระดับสี่ดาวห้าดาวได้เลยนะครับคู่นี้ มีหมดครับจังหวะบู๊บุญครับชิงไหวชิงพริบกัน
โอ้ทำได้ดีครับถือว่า โอ้ออกแบบไหนก็ได้ครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับงัดศอกโยธินครับหน้าหงายแล้วซูซ่า
โอ้โหขวาลำตัวเต็มๆครับ
นี่เสียบเข่ายัดไส้เข้าไปครับ โอ้ถือว่าทำวงในนี่เตรียมตัวกันบ้านทำตัวมาดีเลยครับซูซ่า
เดี๋ยวศอกขวาครับ เล่นเอาซูซ่านี่แตกยับครับ ทั้งหน้าและก็ทั้งปาก เกี่ยวไว้ครับ
จับ
อื้อหือจะเตะช้อนแกงวืดไปนิดเดียว
แต่ตอนนี้นะฮะผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับ
เอาละฮะ กรรมการท่านแรกให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด แดงครับ กรรมการท่านที่สองให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด น้ำเงินครับ และกรรมการท่านที่สามให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเก้า เสมอครับ
เสมอครับโอ้ โห
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับคู่นี้
กรรมการบอกว่าดีคนละแบบก็เอาเสมอกันไปครับ